สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกับสวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ <coughs> คนที่ใช้วาจาสาปสาปแช่งคุณเพราะความที่เขาทำไม่ได้อย่างคุณ ตอนนี้เขาจะต้องเจอวิบากกรรมอะไร คนที่ใช้วาจาสาปแช่งคนอื่นนะคะ เพราะความที่เขาไม่สามารถยับยั้งกิเลสด้านที่อิจฉาริษยาหรืออะไรบางบางอย่างที่ก่อเกิดขึ้นภายในจิตใจของเขา สิ่งนี้นะคะ วิบากกรรมที่เขาจะได้รับคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูธาตุแล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้ธาตุแล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ธาตุและพลังงานของคุณในช่วงนี้ พลังงานของคุณนะคะเป็นพลังงานที่ขึ้นไพ่หลักขึ้นใบมีดใบมีดอันศักดิ์สิทธิ์นั่นก็หมายถึงว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นพลังงานที่โอ้โห ตัดตัดตัดแล้วก็ตัดค่ะ <laughs> ตัดตัดแล้วก็ตัดอย่างไรแม่หมอ นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าตามยังไม่ได้ขยายมาหมดนะคะไพ่หลักของคุณขึ้นมานี่ก็เด็ดขาดแล้วค่ะนั่นก็หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ ไม่สนใจอดีต ไม่สนใจสิ่งที่ผ่านมาแล้ว คุณมีเป้าหมายอยู่ข้างหน้าเลยค่ะคุณพุ่งเป้าไปข้างหน้าเลยคุณพบกับแสงสว่างคุณพบกับความสดใสเรื่องที่จะทำให้คุณเครียดนะเหรอเรื่องที่จะทำให้คุณปวดหัวอะไรที่จะเข้ามาหาคุณคุณตัดเลยค่ะช่วงนี้คือตัดตัดตัดจะเข้ามาแบบถล่มทลายแบบไม่ให้ทันตั้งตัวทำอะไรคุณไม่ได้คุณมีเกราะป้องกันที่ดีมากคุณเดินออกจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณเป็นความทุกข์แล้วค่ะพลังงานนี้ดีมากๆนะคะนั่นก็หมายถึงว่าถ้าคุณกล้าที่จะตัดสิ่งที่ไม่ดีอะไรหลายๆอย่างออกในชีวิตแล้วพุ่งเป้าไปในสิ่งที่ดีนะคะพุ่งเป้าไปในเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้นะคะ โชคชะตาหนุนหลังคุณนะคะ โชคชะตาสนับสนุนคุณมาตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่คุณเคยผ่านอะไรมาแบบไม่คาดฝัน โชคชะตาเขาก็อยู่เคียงข้างคุณค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความเข้มแข็งกล้าที่จะตัดในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ใช่ ผู้คนที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่โอเคกับชีวิตคุณ ที่คุณคิดว่าเรื่องนั้นนำมาซึ่งความทุกข์เรื่องนั้นนำมาซึ่งทำให้คุณเกิดกิเลสเกิดเรื่องหลายๆอย่างที่ เกิด พลังงานลบๆ คุณจะจัดการตัดด้วยใบมีดอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เพราะพลังงานตัวนี้ขึ้นเนี่ยยากมากที่จะขึ้นแบบนี้ค่ะ เพราะพลังงานขึ้นเป็นพลังงานที่คุณหันมาดูแลใส่ใจตัวเอง คุณหันมาดูแลสิ่งที่คุณทำหน้าที่การงานด้านครอบครัวคนรักของคุณ คนที่อยู่ คนที่ดีกับคุณ คนที่คุณรัก แล้วที่สำคัญช่วงนี้คุณเป็นคนที่ตรงมากวาจาของคุณนะคะ เอาจนชนิดแบบอันไหนที่ไม่ดี อันไหนที่ไม่ถูกต้อง อันไหนที่มา มาทำให้คุณนะคะ มีข้อสงสัยทำให้คุณนะคะ ไปในทิศทางไม่ดี คุณจะตัดทิ้งทันที ซึ่งเป็นพลังงาน อันนี้เป็นพลังงานน่ากลัวสำหรับสิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ เพราะอะไร แต่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณค่ะ เมื่อคุณมีความเข้มแข็งแล้ว เมื่อคุณมีสิ่งที่ดีอยู่ในตัวตนของคุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ วาจาของคุณ พลังงานของคุณ โอ้โห ดีมากเลยค่ะ เป็นพลังงานที่สุดยอดมาก ดีมาก นี่แหละค่ะ เมื่อคนเราหาตัวเอง หาจิตวิญญาณตัวเองเจอ เราจะกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ แล้วเรามาดูตามหัวข้อเลยนะคะ ถ้าพลังงานมาดีแล้วแม่หมอไม่ขยายเยอะค่ะ คนที่ใช้วาจาสาปสาปแช่งคุณนะคะ เพราะความที่เขาทำไม่ได้อย่างคุณ ตอนนี้ต้องเจอวิบากกรรมอะไร มาดูสิคะว่าเขาทำอะไรไม่ได้อย่างคุณคืออะไรคะ <coughs> โอ้โห พลังงานแตกต่างกันมากเลยอะ อืม ดีแล้วที่คุณตัดค่ะ คนไหนที่คุณคิดว่าไม่ดีสิ่งไหนที่คุณคิดว่า โอเค ความรู้สึกคุณบอกโอ้โห ยิ่งคบยิ่งทำให้ชีวิตคุณแย่ ยิ่งทำให้คุณนะคะไปในทิศทางที่ไม่ดี คุณตัดนะคะ พลังงานไม่น่าพลังงานของคุณขึ้นพลังงานไพ่กำกับที่ตัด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 ให้ขาดเลยชับชับชับโอ้โหเพลงนี้ นี่คือคนที่เขานะคะสาปแช่งคุณด้วยวาจานะคะ สิ่งไหนที่เขาทำไม่ได้เหมือนอย่างคุณนั่นเลยค่ะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นพลังงานที่คุณมีเป้าหมายมาเพื่อทำทำหน้าที่ภารกิจของคุณบางอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งทางโลกและทางธรรมนั่นก็หมายถึงเป้าหมายที่คุณทำสิ่งที่คุณทำนะคะ ต้องใช้พลังงานบริสุทธิ์มากๆ ต้องใช้พลังงานศีลธรรม คุณงามความดี สิ่งนี้กว่ากว่าคุณจะผ่านพ้นจุดนี้มาได้ กว่าคุณจะมามีจุดนี้ กว่าคุณจะเข้าถึงสัจธรรมตนนี้ คุณต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะ แล้วสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้คือ คุณมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คอยดูแลและก็ปกป้องคุ้มครองคุณ ไม่ให้คุณอดอยาก ไม่ให้คุณเจอในสิ่งที่เรียกว่าเป็นด้านที่ไม่ดีของมนุษย์ค่ะ ไม่ว่ากิเลสตัวไหนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้ สิ่งนี้ล่ะค่ะ สิ่งนี้ล่ะที่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ แม้แต่เขาใช้คาถามนต์ดำพักหลังเนี่ยที่แม่หมอเปิดไพ่จริงๆนะคะ เรื่องนี้ เรื่องนี้เราไม่อยากจะงมงายนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสิ่งนี้มีควบคู่กันมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าที่เราไม่อยากใส่ใจหรือที่เราบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีหรอกเรื่องแบบนี้โอ้โหอย่างโน้นอย่างนั่นเป็นเพราะว่ายิ่งเราใส่ใจนะคะ พลังงานเหล่านี้นะคะ จะยิ่งดูเหมือนมีพละกำลังมีมีทำให้เขานะคะ เอาแม่หมอจะเปรียบเทียบอย่างคนที่ เขากลั่นแกล้งคุณทุกวัน แล้วถ้าคุณไปใส่ใจในการกระทำของเขาที่เขาคอยกลั่นแกล้งคุณนะคะ มันจะเป็นพลังงานที่ทำให้เขานะคะ รู้สึกว่า โอ้โห สิ่งนี้คือสิ่งที่เขาทำถูกทางแล้วทำให้คุณดิ้นทำให้คุณไปสนใจเขา เหมือนเป็นการเรียกร้อง เหมือนกันกับพลังงานที่มองไม่เห็นพลังงานมืดดำบอด พลังงานมนต์ดำอย่างนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราคิดว่าอุ๊ยเราต้องโดนแน่ๆเลย ต้องมีคนคิดร้ายเราคนนี้ต้องทำเราแน่ๆเลย กังวลทุกข์ใจ วิ่งไปหาวิธีแก้ไขว่าจะทำอย่างโน้นอย่างนี้ ยิ่งทำให้สิ่งที่เรียกว่าไม่มีหรือไม่มีพละกำลังยิ่งทำให้เขาเข้มแข็งขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณบอกตัวเองเสมอนะคะสิ่งนี้ไม่มีหรอกค่ะ สิ่งนี้ไม่มีสิ่งไหนเลยจะสู้คุณงามความดี การทำดี การทำดีคือสิ่งที่เป็นจริง คือสิ่งที่ยั่งยืน คือสิ่งที่จับต้อง คือสิ่งที่สัมผัสได้ แต่สิ่งที่เป็นพลังงานมืดดำบอดต่อให้มีเราก็บอกไม่มีค่ะ เพราะอะไร เหมือนเราไม่ให้ความสนใจค่ะ เมื่อเราไม่ให้ความสนใจเขาทำอะไรเราไม่ได้เขาเป็นแค่พลังงาน คนที่ส่งมาเขาก็ได้แค่ส่งมาสิ่งนั้นก็ตีกลับหาเขาเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าได้กลัวกับพลังงานแบบนี้นะคะ พลังงานแบบนี้ให้คุณเอาความดีงามศีลธรรมสู้กลับเลยค่ะ บอกพลังงานเหล่านี้ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีกายหยาบ คุณเป็นคนที่มีกายหยาบ เพราะฉะนั้นกายหยาบของคุณนะคะ ยิ่งคุณอยู่ในคุณงามความนี้ศีลธรรมนะคะ พลังงานนี้จะตีกลับหาบุคคลที่ทำทันทีค่ะ อย่าไปใส่ใจ อย่าไปให้คุณค่ากับคนแบบนี้หรือพลังงานแบบนี้ แล้วเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยค่ะ เพราะที่เขาทำคุณได้นั่นเป็นเพราะว่าคุณวิตกวิตกกังวล พอคุณวิตกกังวลหรือวิตกจริตแล้ว พลังงานคุณจะอ่อนเมื่อคุณอ่อนแล้วอะไรก็เข้ามาง่ายค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวค่ะ เขามีเหมือนเรา เขาเป็นเหมือนเรา ถ้าเขาจะใช้ความสาปแช่งด้วยวาจาหรือพลังงานที่มองไม่เห็น เราไม่โต้ตอบค่ะ เราส่งพลังงานดีๆกลับไปสวดมนต์แผ่เมตตา อยู่ในศีลธรรมสิ่งนี้จะเป็นเกราะป้องกันให้คุณนะคะแคล้วคลาดปลอดภัย เพราะพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ จิตใจบริสุทธิ์ศีลบริสุทธิ์แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยดูแลและก็ปกป้องคุ้มครองคุณเองค่ะ นี่แหละค่ะทำไมคนที่เขาสาปแช่ง เขาถึงอยากให้เป็นไปตามอย่างที่เขาคิดใช่ไหมล่ะคะแค่เจตนาของเขาค่ะ เจตนาของเขาอยากเห็นเราทุกข์ยากลำบาก อยากเห็นเรา มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเขาทำด้วยตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยคิดว่าสิ่งที่ทำให้เขานะคะทำแล้วปลอดภัยไม่ให้คุณสงสัยทำแล้วโอ้โหจับตัวตนไม่ได้ นั่นก็คือมูลดำคาถาสาปแช่ง หลายๆอย่างในสมัยที่โอ้โหทำแบบนี้อย่างนี้ได้ผล สิ่งนี้ไม่ได้ผลหรอกค่ะ ถ้าคุณนะคะไม่รับไม่สนใจค่ะ ไม่ต้องให้ความสนใจค่ะ พลังงานนี้เมื่อคุณไม่รับไม่สนใจสิ่งนี้จะกลับไปหาคนนั้นทันทีค่ะ เขาส่งมาแรงขนาดไหน เขาสาปแช่งมาแรงขนาดไหน ตีกลับเป็นเท่าทวีคูณนะคะ เพราะอะไร เพราะเจตนาค่ะ เจตนาของเขามุ่งร้ายหวังร้ายด้วยวาจาด้วยการกระทำอันที่ไม่บริสุทธิ์กับคนที่บริสุทธิ์ พลังงานย่อมจะตีกลับรุนแรงมากกว่าเดิมค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ แค่วาจาสาปแช่ง แค่ด่า แค่ว่า แค่ส่งมาแค่นั้นแหละค่ะ ถ้าคุณไม่รับคุณไม่สนใจ ไม่ถือสาถือว่าเป็นอาอากาศธาตุไม่ให้คุณค่า เพราะสิ่งที่มีคุณค่าคุณมีหน้าที่มากกว่านั้น คุณมีสิ่งที่ต้องทำคนที่คุณรักต้องดูแล การงานหน้าที่ภารกิจที่คุณต้องรับผิดชอบในวันข้างหน้า เพื่อช่วยเหลือผู้คนเพื่อช่วยเหลือตัวเองให้หลุดพ้นความทุกข์สิ่งนี้ต่างหากค่ะ ที่คุณควรจะใส่ใจ สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดเจ็บแค้นถามหาสาเหตุว่าฉันต้องโดนโน้นโดนนี้ คนนี้ต้องใช้ปล่อยเขาไปค่ะ พลังงานที่ขึ้นนะปล่อยเขาไป ต่อให้เขาจะอยากให้คุณทุกข์ให้คุณติดขัดเรื่องการเงินการสื่อสารชื่อเสียง ถ้าคุณทำงานออนไลน์เขาอาจอยากจะให้คุณติดขัดเรื่องอ่า การทำงานออนไลน์ให้คุณนะคะไปไม่ได้วาจาคือไม่มีใครสนับสนุนอะไรอย่างนี้นะคะ ปล่อยความคิดอันชั่วร้ายของคนที่เขาคิดไม่ดีไปนะคะ เพราะอะไร ความคิดมีสองด้านค่ะเพื่อนๆคิดดีได้ดีอันนี้เป็นจริงค่ะคิดไม่ดีได้ไม่ดีอันนี้ก็เป็นจริงค่ะแล้วถ้าบวกกับเจตนาเข้ามาค่ะโอ้โหทั้งถ้าบวกกับเจตนานะคะถ้าคิดไม่ดีเจตนาหวังร้ายอีกต่างหากนะคะ คืนเลยนะคะคืนสนองเลยค่ะสิ่งนี้ไม่ต้องใช้กฎแรงดึงดูดไม่ต้องใช้กฎอะไรทั้งสิ้นแต่เป็นกฎของการกระทำตัวนี้ที่กฎธรรมชาติต้องให้ได้รับทุกคนก็คือกฎแห่งกรรมค่ะสิ่งนี้ไม่มีใครหนีพ้นค่ะถ้าตัวเราไปทำกับคนอื่นแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะเราก็จะโดนเหมือนกันยิ่งเราเป็นคนปฏิบัติดีรู้กฎในข้อนี้ดีแต่เราทำซะเองอ่าช่วงจังหวะอารมณ์ของคนนะคะเวลาโกรธโมโหไม่ได้ดั่งใจหรือเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองและผู้อื่นถ้าคนที่จะเป็นอารมณ์แบบนี้ได้เขามักจะเปรียบเทียบกับคนที่ใกล้ตัวกับคนที่เป็นเพื่อนเป็นมิตรสหายเป็นใครสักคนเขาไม่เปรียบเทียบไกลค่ะคนที่มีความอิจฉาริษยาหรือใช้วาจาสาปแช่งหรือทำสิ่งที่เป็นมนต์ดำนะคะส่วนมากจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคนทั้งนั้นแหละค่ะที่มีความอิจฉาเพราะอะไรเมื่อสนิทเมื่อสนิทกันแล้วเมื่อเป็นมิตรกันแล้วแต่มิตรนั้นไม่ได้เป็นมิตรที่ เจตนาดี ก็มีการเปรียบเทียบแค่สมมุติแม่หมอจะเปรียบเทียบ แค่คุณนะคะมีอะไรที่เหนือกว่าเขาทองสักเส้นหนึ่งอะไม่เยอะหรอกค่ะพอเขาเห็นแล้ว เขาไม่มีจุดนั้นทั้งที่เขามีเงินเยอะเขาก็ซื้อได้นะคะแต่ด้วยความอิจฉาริษยาไฟแห่งความอิจฉาเขาไม่อยากให้มีคุณเส้นกระติดนั่นนะเขาไม่อยากให้คุณมีเลยเขาก็จะหาเรื่องทำทุกวิธีทางทำให้คุณสูญเสียทองเส้นนี้บ้างละทำให้คุณไม่มีในสิ่งที่คุณมีบ้างละ ทั้งที่เขาก็มีมากกว่าคุณแต่เขาไม่ได้ใส่ใจจุดนั้นเพียงแต่เพราะอะไร เป็นพลังงานที่จะว่าป่วยก็อีกทางด้านหนึ่งนะคะคนที่มีพลังงานแบบนี้น่ากลัวค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาคบอย่าเสียเวลาที่จะให้คุณค่าให้ สิ่งที่ดีงามของคุณนะคะ ไปผูกเวรผูกกรรมกับเขาค่ะจงเดินออกมาแต่สิ่งที่คุณทำดีมากพลังงานของคุณคือตัดตัดตัดนี่แหละค่ะคือพลังงานที่เขาทำไม่ได้อย่างคุณเพราะว่าชีวิตเขาเขาคิดว่า เขาอดอยากเขาลำบากทำไมเขาต้องลำบากอดอยากต้องสู้เขาพูดอะไรเขาก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมมีแต่คนมองเขาในทิศทางที่ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จทำไมเขาไม่ดูที่การกระทำของเขาล่ะคะเจตนาของเขาเป็นเจตนาที่ไม่ได้หวังดีกับเพื่อนฝูงไม่ได้หวังดีกับคนรักคู่ครองไม่ได้หวังดีกับคนในครอบครัวของตัวเองเลยเจตนาของเขารับไม่ได้ถ้าคนรักคู่ครองหรือเพื่อนมิตรสหายของเขานะคะจะมีความสุขเขารับไม่ได้เขาต้องการให้ทุกคนค่ะเดินตามหลังเขา เดินตามหลังเขาไม่ว่าเขาจะสุขจะทุกข์ต้องเดินตามหลังเขา นี่คือคนเห็นแก่ตัวนะคะ คนที่ดีจริงๆนะคะ จะสุขจะทุกข์เขาจะไม่ให้ใครเดินตามหลัง เขาจะให้เดินเคียงข้างกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ เป็นเหมือนเงาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าคุณเจอมิตรสหายหรือคนรักคู่ครอง หรือกัลยาณมิตรแบบนี้คุณจงคบนะคะ คือ เดินเคียงคู่กัน คอยช่วยเหลือคอยมองภัยให้กันทั้งกันและกันเนี่ย อันนี้คบได้ แต่ถ้าคอยจะเดินตามหลังแล้ว คอยจะมองคุณด้วยความที่แบบสาปแช่ง โทษทุกสิ่งทุกอย่างมาก คุณพาทำให้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้โดยที่ไม่ดูตัวเองเลยค่ะ โดยที่ไม่ดูตัวเอง อย่างเงี้ยน่ากลัวนะคะ คนแบบนี้ เพราะฉะนั้นหลีกได้หลีกค่ะ หลีกได้หลีกได้ หลีกได้หลีก เพราะว่ากิเลสตัวนี้นะคะ เกิดที่ผลของการกระทำเขาค่ะ อืม เกิดที่ผลของการกระทำเขา ถ้าเขาไม่ตื่นรู้ ถ้าเขาไม่จัดการกับกิเลสของตัวเองตัวนี้ เขาก็จะโดนวิบากกรรมของเขานี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ โอ้ แม่หมอไม่ขยายเยอะหรอกค่ะ เดี๋ยวจะ เห็นชัด เป็นพลังงานที่ เหนื่อยค่ะ แล้วเรามาดูวิบากกรรมของเขาเลยแล้วกันนะคะ แต่นี่ก็หนักแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูวิบากกรรมนะคะ วิบากกรรมของเขาโอ้ย นี่แหละค่ะ ความเจ็บปวด อือหือโอ้โห โอ้โห วิบากกรรมของเขานะคะ อันนี้เราไม่ได้เตือนเฉพาะ ตามหัวข้อที่แม่หมอเปิดมา เตือนตัวเราด้วยเช่นกัน เพื่อที่เราจะไม่หลงเผลอไปแช่งใคร เผลอไปใช้วาจาหรือเผลอในช่วงที่เราโกรธขาดสติ ขอให้เรามีสติสัมปชัญญะให้มากๆนะคะการเบียดเบียนด้วยการที่ใช้คำพูดการเจรจาแล้วก็เจตนาที่ไม่ดีมีโทษอย่างมหาศาลในทางกฎของแห่งกรรมนะคะ เพราะเป็นพลังงานที่ส่งมาจากภายในของเรา นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เตือนแม่หมอเตือนกับลูกดวงแม่หมอทุกๆคนทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้รู้เท่าทันของกิเลสตัวนี้ เมื่อเรารู้เท่าทันนะคะ เราจะไม่ไปเผลอนะคะ ไม่ไปเผลอที่จะไปเบียดเบียนใคร ไม่ไปเผลอเบียดเบียนใครโดยที่ช่วงอารมณ์ชั่ววูบที่อาจจะขาดสติได้ค่ะเราต้องมีสติกับตัวเองอยู่ตลอดวิบากกรรมที่เขาจะได้รับนะคะเขาจะไม่นิ่งเลยค่ะเขาจะไม่มีความนิ่งเขาจะหาความสงบสุขกับชีวิตไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆเขาเหมือนชีวิตที่ล่องลอยค่ะไม่มีจุดหมายไม่รู้จะไปพึ่งพาอาศัยใครไม่รู้ว่าชีวิตเนี้ยคือเขาโทษทุกสิ่งทุกอย่างโทษสิ่งที่ เขาโทษเขามีคำถามว่าทำไมเขาต้องมาเจอแบบนี้ทำไมเขาต้องลำบากทำไมเขาต้องเจอความวุ่นวายทำไมเจอคนไม่จริงใจคือมีแต่คำว่าทำไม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 แต่เขาลืมสิ่งที่ผ่านมาค่ะสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวหรือเป็นคนที่คุณรักนะคะเขาลืมสิ่งที่ผ่านมาว่าเขามีสิ่งที่ดีมากมีมิตรสหายมีคนรักที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ในช่วงที่เขายืนได้ในช่วงที่เขาเข้มแข็ง ในช่วงที่เขาลำบากเขาก็อยากให้คนอื่นนะคะเป็นเป็นเหมือนเขาได้รับรู้เหมือนเขาแทนที่เขาจะปล่อยวางถ้าเกิดเขาปล่อยวางพลังงานเขาพลิกเลยนะคะพลิกเลยค่ะเพราะอะไรเพราะขึ้นสองฝั่งสองฝั่งของเขานั่นก็เป็นฝั่งที่อดีตของเขาสิ่งที่เกิดขึ้นเขานำความวุ่นวายเขานำวิบากกรรมตัวนี้มาให้ตัวเขานะคะไม่ใช่ใครอื่นอื่นในไกลเลยค่ะความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นสิ่งที่เขาโดนอยู่เนี่ยค่ะคือวิบากกรรมที่เขาสร้างขึ้นด้วยตัวตนของเขาด้วยเจตนาของเขาเองค่ะเขาอยากส่งวิบากกรรมตัวนี้ให้กับคนอื่นส่งความทุกข์ให้กับคนอื่นส่งเจตนาให้กับคนอื่นส่งคาถามนต์ดำให้กับคนอื่นแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องได้ยอมรับต้องรับเองค่ะเพราะว่า พลังงานเจตนาไม่ดีบังไม่ดีแล้วส่งไปให้คนอื่นแล้วพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ไม่มีอะไรเข้าได้เหมือนมีไม้เหมือนมีมีดอันศักดิ์สิทธิ์คอยตัดสิ่งที่ไม่ดีแล้วพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่เข้มแข็งมาก คนที่จะเข้มแข็งได้นั่นก็คือเขาได้ฝึกฝนตื่นรู้อยู่ในศีลธรรมอยู่ในหลักของความดีไม่เบียดเบียนทั้งคำพูดทั้งวาจาทั้งการกระทำเขาจะเฉยพลังงานคุณเป็นพลังงานที่เฉยเมยเฉยเมยต่อสิ่งที่ไม่ดีนี่ดีมากๆค่ะดีมากๆถ้าสิ่งไม่ดีคุณเฉยเมยได้เนี่ยจงทำค่ะเพราะอะไรเพราะพลังงานเราจะบารมีมากๆขึ้นเพราะเราจะปล่อยวางจุดนี้ได้แล้วที่สำคัญวิบากกรรมที่เขาจะเจออีกนะคะตอนนี้เขาเจอแล้วค่ะตอนนี้เขาเจอกับความทุกข์ทรมานเขาติดอยู่กับ ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยค่ะ คนที่ใช้วาจาสาปแช่งคุณนะคะหรือคนที่เจตนาไม่ดี เขาเจออยู่แล้วนะคะติดติดติดสิบดาบเลยละค่ะเพราะอะไรเพราะผลของการกระทำของตัวเขาเองเลยค่ะแล้วสิ่งที่เขานะคะอยากมีอยากได้เขาคิดว่าเขาจะต้องรวยเป็นมหาเศรษฐีมีคำความร่ำรวยโชคลาภคือเขาวาดฝังไว้เยอะมากทุกสิ่งทุกอย่างจบเพราะผลของการกระทำแทนที่ไพ่สามใบนี้ขึ้นนะคะจะเป็นความโชคดีมหาศาลเลยนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ธรรมดานะคะเพื่อนๆถ้าใครได้แบบนี้นะคะแต่ตกที่ไพ่สรุปคือเดท สิ่งเนี้ยถ้าเขาตัดพลังงานที่ไม่ดีเจตนาไม่ดีกับคุณออกไปได้นะคะ เขาจะได้สามสิ่งนี้คือความโชคดีอย่างโอ้โหบุญหล่นทับเลยนะคะแต่สิ่งนี้ได้หลุดลอยไปแล้วค่ะ สิ่งนี้ได้หลุดลอยไปเพราะอะไรเพราะผลของการกระทำในอดีตหรือ ตอนนี้แหละค่ะที่เขายังสำนึกไม่ได้ที่เขา เขาจะต้องได้เจอวิบากกรรมตัวนี้นะคะ ถ้าเขาสำนึกได้เร็ว สิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยแหละค่ะเราก็ดูที่ผลบุญผลของการกระทำเขาว่า เขาจะได้รับในสิ่งนี้ไหมแต่ไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะเป็นไพ่อนาคตคือจบ จบเลยค่ะจบเลยจบเพราะพลัง พลังอันที่ไม่บริสุทธิ์พลังงานอันที่เจตนาไม่ดีพลังงานอันที่คุณนะคะหรือบุคคลท่านนี้ล่ะค่ะ ยิ่งเจตนาไม่ดีกับผู้ทรงศีลยิ่งเจตนาไม่ดีกับผู้มากด้วยบารมีซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ว่าใครมากบารมีใครเป็นคนที่ อยู่ในศีลหรือไม่อยู่ในศีลแต่สิ่งหนึ่งจะบอกคุณได้ค่ะคนที่เขาอยู่ในศีลธรรมนะคะ เขาจะไม่นำความทุกข์ไปให้คนอื่นเขาจะไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ว่าบุคคลนั้นจะหวังดีหรือไม่หวังดีกับเขาเขาจะไม่เขาจะไม่ไปผูกเวรผูกกรรมค่ะถ้าเกิดเขาทำอะไรไม่ได้เขาก็แค่เลี่ยงไม่พูดไม่เจรจาคือตัดเลยค่ะเหมือนพลังงานของคุณละค่ะพลังงานที่ตัดตัดคือไม่ให้ผูกเวรผูกกรรมกันเลยจบคือจบไปเลยอย่างนี้ละค่ะคือพลังงานที่ฉลาดนะคะ พลังงานที่ฉลาดคือพลังงานที่รู้ว่าสิ่งไหนไม่ดีให้ตัดไปเลยค่ะนี่แหละค่ะคือคนที่รักจิตวิญญาณคือคนที่รักตัวเองเป็นรู้ว่าสิ่งไหนไม่ดีเราก็ตัดไม่ให้สิ่งนั้นเข้ามาก้ำก่ายใน safe zone ของคุณในครอบครัวในคนที่คุณรักนะคะเป็นพลังงานนี่นะคะคือสิ่งที่เขาจะได้รับแล้วเรามาเลยดูแล้วกันนะคะว่าครูบาอาจารย์ของคุณท่านอยากจะแนะนำและบอกกล่าวเตือนอะไรกับคุณนะคะ ใครวางก่อนคนนั้นหลุดก่อนนะคะเพื่อนๆไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้ ชีวิตคุณหนักนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณวางก่อนคุณจะเบาสบายก่อนค่ะ โอ้โหครูบาอาจารย์ท่านอยากจะบอกคุณว่า คุณมีเกราะป้องกันที่ดีมาก ศีลสมาธิของคุณแน่นมากค่ะศีลสมาธิของคุณแน่นมากนั่นก็คือลมหายใจสิ่งที่คุณปฏิบัติคุณงามความดีของคุณนะคะ ว้าว ดีมากๆค่ะหายห่วงค่ะเพราะอะไรไพ่สี่ใบขึ้นนี่คือสุดยอดแล้ว ไพ่ medicine เกราะป้องกันนั่นก็หมายถึงถ้าทางธรรมก็คือบารมีที่คุณสะสมมาอยู่สม่ำเสมอเกิดสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เรียกว่ากำเนิดเกิดใหม่เกิดผลบุญของของผลของการกระทำเจตนาดีความหวังดีแม้แต่กับคนที่ไม่ดีคุณก็ให้อภัยตัดออกไปจากชีวิตแล้วลมหายใจของคุณคุณมีลมหายใจที่สม่ำเสมอคุณมีลมหายใจที่เข้าถึงจิตวิญญาณได้รับอิสระต่อให้มีความทุกข์คุณก็หาความสุขได้ในความทุกข์ต่อให้เจออุปสรรคคุณก็หาหาหาความสุขได้ในอุปสรรคที่เกิดขึ้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่เข้ามาเป็นอุปสรรคจะก่อเกิดปัญญาให้กับคุณจะก่อเกิดให้ชีวิตคุณได้รับอิสระไปในทิศทางที่ดีคุณจะรู้มีสติปัญญารู้เท่าทันสิ่งที่เข้ามาในชีวิตด้วยสติปัญญาอันเกิดจากสมาธิแล้วก็ศีลบารมีที่คุณสร้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นดีแล้วทำต่อไปค่ะทำต่อไปพลังงานนี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นกับใครง่ายๆแล้วพลังงานนี้กว่าจะมีมาเราก็ต้องฝึกฝนแล้วฝ่า ฟันฝ่ากับหลายๆอย่างมานะคะ แต่เมื่อได้มาแล้วคุ้มค่ะคุ้มยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อีกเพราะอะไรรู้ไหมคะ เมื่อไหร่เรามีจิตที่บริสุทธิ์เมื่อไหร่เราอยู่ในศีลธรรมสิ่งนี้นะคะไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่อดอยากหรอกค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ให้คุณอดอยากแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองอดอยากแต่สิ่งที่ได้มาจะได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจจะได้มาแบบไม่คาดฝันคุณจะมีกินอย่างไม่ขาดสายค่ะการที่กินมีกินอย่างไม่ขาดสายมีกัลยาณมิตรที่เข้ามาแบบไม่ขาดสายมีโอกาสดีๆเข้ามาแบบไม่ขาดสายเนี่ยเป็นเรื่องที่โชคดีนะคะเพราะอะไรเหมือนแม่น้ำที่ค่อยๆมาแต่ให้เราได้ดื่มกินจนตลอดชีวิตเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่มาตุ้มเดียวแล้วคือหยุดชะงักเนี่ยอันนี้ก็ไม่โอเคแต่มาเสมอต้นเสมอไปเหมือนสิ่งที่เราทำเหมือนเสมอต้นเสมอไปจะนำพาให้ชีวิตของเรานะคะเจอแต่สิ่งที่ดีที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะนี่แหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านอยากจะบอกว่า ดีแล้วค่ะที่ชีวิตคุณมาในถึงระดับนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้น ใครปล่อยก่อนคนนั้นหลุดก่อนค่ะ ไม่มีใครบังคับใครนะคะ ความทุกข์ค่ะความทุกข์ถ้าเราปล่อยก่อนเราได้รับอิสระก่อน เราฝึกฝนก่อนเราตื่นรู้ก่อน เราได้รับสิ่งดีๆก่อนค่ะเพราะสิ่งนี้เป็นพลังงานจากจิตวิญญาณจากผลของการกระทำนะคะผลของการกระทำสิ่งที่ดีจิตวิญญาณที่ดีของเราเมื่อเราปล่อยก่อนเราตื่นรู้ก่อนเราเตรียมตัวก่อนเรามักจะเจอสิ่งที่ดีรออยู่ข้างหน้าก่อนค่ะ นี่แหละค่ะเหมือนเดิมโอ้ขอโทษเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะสติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุดเป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดปลอดภัยนะคะแม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ จะทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จแล้วที่สำคัญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แม่หมอขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักและผู้ติดตามทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมแม่หมอ ทั้งกดไลค์และก็ Super Thanks แล้วก็ข้อความดีๆที่ส่งถึงกันทุกวันทุกวันที่แม่หมออัดคลิปลงนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วแม่หมอก็จะทำคลิปดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ติดตามชมได้เป็นข้อคิดแลกเปลี่ยนสติปัญญาซึ่งกันและกันนะคะ โอเคนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ